สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องดู ตีน้อยนะครับดูไอ้ตีน้อย ตีน้อยจากแดนแผ่นดินใหญ่ โอ้เกียริ่งคลองครับ เป็นคลองเก่านะ คลองส่วนตัวพี่น้อง แล้วก็เอาวัชพืชออก LIUGONG 9035F นี่เป็นตัวท็อปนะครับ ใช้หมวด eco พี่น้อง ใช้หมวดประหยัด นี่ถือว่าไม่ถอดด้ามเลย VIP แอร์เย็น แล้วก็ตัวเล็กๆครับ จริงก็ 35F นี่ก็ตัวท็อป 3 ตันครึ่งนะครับ LIUGONG 935F ZTS นี่คือรหัสตัวเต็มๆนะน้อง มีลาย piping ให้พร้อมนะครับนะ นี่ ปุงกีนี่ 0.11 ลูกบาศก์เมตร 4 ฟันพี่น้อง ใช้เครื่องยนต์ยันมาครับนะ ยันมา3สูบนะครับ3สูบไม่มีเทอร์โบ3สูบหรือว่า 3 TNV 88 2C PLY นะครับ 22.2 กิโลวัตต์คูณด้วย 1.341 ก็จะออกมาอยู่ที่ 29 พลังม้าครับ ยันมาก็รถเล็กต้องยกให้เขาแล้วครับ เครื่องยนต์ ทุกค่ายก็จะใช้ยันมาครับนะ ถือว่า ตัวนี้มีม้าอยู่ 29 ตัวครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะ น้ำหนักก็3 ตันครึ่งพี่น้อง โยกย้ายด้วยซาลี่หรือว่า เทรลเลอร์10 ล้อ 6 ล้อ ใครที่มีอยู่แล้วก็ ใช้ได้ครับ ใบมีดดัน ใบแท็กก็ 30 เซนครับ roller นี่ roller 4 ตัว carrier 1 ตัว นี่ครับ อันนี้เป็นหญ้าแฝกนะพี่น้องนี่ปลูกข้างๆไม่ใช่ตะไคร้นะครับ หญ้าแฝก ก็จะ กันดินทลายดินพังได้ครับ มีระบบ safety ดีครับนะ เห็นได้ไฟวุบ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 แล้วก็เวลาเดินหน้าถอยหลังก็จะ มีเสียงครับเสียงออด แอร์เย็นเครื่องเสียงเพราะที่ชาร์จมือถือ แล้วก็ USB ครับนะ ต้นกระถินรงค์ค่อยๆหัก บูมนี่ยาว 2.45 เมตรนะครับ ส่วนอาร์มก็ 1.32 เมตรนะครับ ค่อยๆไปเดี๋ยวสีจะถลอกไหม ไม่ถอดด้ามเลย ท่านใดสนใจนะครับฟรีดาวน้องฟรีดาวหรือว่าจะมีเงินน้อยก็ดาวน้อยมีเงินมากก็ดาวเยอะหรือว่าไม่มีก็มาคุยกันเอาครับนะ 0982723752 หรือว่ามาดูรถที่บ้านกรวดบุรีรัมย์ครับนะ บ้านกรวดบุรีรัมย์ มาดูได้นะครับที่ โชว์รูม LIUGONG ครับนะจะมี35มี 3.5 ตันแล้วก็มี8ตันมี13ตันนะครับโชว์อยู่นะครับ มา ลองสัมผัสดูได้ครับ ค่าตัวครับค่าตัว 9305F ตัวท็อปนี่ จะอยู่ที่ 1,250,000นะครับแต่ว่าลดนะครับตรงนี้ลดให้อีก 70,000นะครับ จะเหลืออยู่ที่ 1,180,000นะครับรุ่นนี้ แล้วก็ฟรีดาวน้องฟรีดาวแต่ว่าก็จะมี ถ้าท่านไม่มีเงินแต่ว่ามีงานนะครับมั่นใจว่าท่าน เอาอยู่หมัดก็มาได้ครับ มหาชาติเจริญทรัพย์หรือว่าป่าชาติเจริญทรัพย์ได้ครับที่บ้านกรวดบุรีรัมย์นะครับ มาลองขับหรือว่า มาคุยกันนะครับ อันนี้ใช้หมวดอีโคพี่น้อง เติมน้ำมันเชื้อเพลิง500น่าจะอยู่ทั้งวันครับเนี่ย ค่อยๆมันรกครับมันรก ค่อยๆแซะไปครับ ค่อยๆ ขุดไป ตรงนี้ก็จะหน้าฝนก็น้ำจะเต็มนะครับน้ำเต็มอยู่ ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวได้ ฟรีดาวครับฟรีดาวหรือว่าจะดาวน้อยได้ ดาวมากกันแล้วแต่ท่านนะครับ แต่ถ้าสดๆก็1,180,000นะครับ PM 3,000 ชั่วโมงเนาะ PM 3,000 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ รับประกันเครื่องจักรมัน2 ปีหรือว่า 4,000 ชั่วโมงนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง หมายถึงว่าถึงถ้าใช้งานเยอะ 4,000 ก็หมดประกันครับนะแต่ถ้าใช้งานน้อย ครบ2 ปีก็ หมดประกันเหมือนกันนะครับ PM 3,000 PM ก็คือ ดูแลนะครับเรื่องของเหลวต่างๆทุกๆ500 ชั่วโมงก็ ครบ 3,000 ชั่วโมงก็หมดนะครับ ส่วนถ้าดาวฟรีดาวนี่เราจะให้จ่ายงวดแรกนะน้องนะครับจ่ายงวดแรกก็อยู่ที่ 29,500 บาทนะครับ แล้วก็จะมีประกันเครื่องจักร4 ปีอยู่ที่ 25,000 รวมแล้วก็ออกรถนะครับ ออกรถอยู่ที่ 50,000นะครับ 54,500 บาทนะครับ ที่ท่านจะต้องใช้เงินนะ แล้วก็เอารถไปใช้เลยน้องเอารถไปก็ ถือว่าเราส่งงวดแรกเลยแล้วก็60 วันเนาะ60 วันค่อยส่งตามหลังครับนะ ท่านก็เอาไปหาเงินนะครับ วันหนึ่งก็ อย่างลักษณะรับจ้างอย่างนี้ก็วันละ 4,500 ถึง 5,000 นะครับถ้าเป็นชั่วโมงก็ ชั่วโมงละ800ครับนะชั่วโมงละ800นะครับ มีลายไปปิ้งให้พร้อมครับหรือว่าลายแยกแต่ว่าหัวแยกไม่มีนะน้องต้องไปซื้อเอา <laughs> เอา เดินดันให้ดูดิ ตัวเดินแรงดันมาเลย จัดเลยลูกเพ่ จ่าเบิ้มจัดเลย เอา เดินดันครับ ใบมีดดันก็มีนะ <laughs> โอ้มันไปค้ำ ไอ้ต้นใหญ่ ค้ำไอ้ต้นใหญ่ครับ เอา โอ้ เสียเลยเสียเลยจ่าเบิ้ม <laughs> ไม่เป็นไรครับ บังเอิญว่า กิ่งมันน้อยๆอยู่พี่น้องว่าเป็นหยัง <laughs> แม่จากกิ่งใหญ่นี่เป็นเรื่องนะ <laughs> โอ้กิ่งใหญ่นี่
บอกแล้วอย่ามาถ่ายเห็นไหมโอ
โอ้้
ต้นสุดท้ายเนี่ยโอ้
ไปเป็นไร
มาทั้งวันต้นสุดท้ายเสียเซลล์
บอกเป็นหยังบอกเป็นหยัง <laughs> แค่กิ่งเบาๆ มีแต่มันเบาครับไม่เป็นไร มันไม่หนัก <laughs> มีถังดับเพลิงแถมให้ด้วยครับนะ <laughs> ตู้แอร์เย็นฉ่ำ ครับโดยจ่าเบิ้มนะครับจ่าเบิ้มเครื่องเสียงเพราะ รับเครื่องเสียงด้วย รับ รถแห่น้องรถแห่เขามีรถแห่อยู่ นะครับ ใช้ได้ นะครับเรียกใช้บริการได้ เครื่องเสียงนี่กระหึ่มครับ นี่ครับคลองเก่าคลองเก่าค่อยๆแซะไป สนใจก็มาดูได้ครับนะครับที่บุรีรัมย์เรามีรถให้เลือกหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น8 ตัน3 ตันครึ่งหรือว่า13 ตัน13 ตันนี่2.5 ล้านพี่น้อง8 ตันก็รุ่น E จะอยู่ที่1.8 ล้านครับนะลดเหลือ1.5 ล้าน สนใจก็ 0982723752 ครับ ข้อดีก็มี ลายไปปิ้งให้พร้อมนะครับ เวลาเรารับงานก็จะแพงแยกปูนแยกกำแพงโอ้ ตรงนี้ก็รกเหมือนกันนะ ดูสิครับนี่ ต้องค่อยๆแหวกมาต้องค่อยๆแหวกมานี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่ก็ <laughs> เขาลงไปทำงานได้ครับในคลองเล็กๆนะ นี่เดินเบาอ่ะอีโคเลยครับโอ้หลอดไฟ LED นี่ ข้างหน้านี่3ดวงครับนะ สนใจ เอาไปใช้เลยพี่น้องนะครับ เติมเชื้อเพลิง500อยู่หมัดเลย นะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีซาลี่มีรถกระบะลากก็ได้ครับนะ ค่าใช้จ่ายก็ถ้าเรารับงาน 4,000 5,000 6,000 ค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณ พันนะพันหน่อยๆครับนะที่เหลือก็ เป็นของท่านครับ กับLIUGONG 9035F นะครับ ตัวท็อป ค่อยๆแหวกไปครับ เวลาหมดเวลา ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ